สวัสดีครับหมอบิ๊กนะครับเป็นหมอประจำอยู่ที่ Bella Clinic ครับวันนี้จะมาพูดถึงสารที่เรียกว่า Hya และวิตามิน E ครับ Hya หรือว่าที่เราเรียกกันว่า hyaluronic acid นะครับก็คือกรดชนิดหนึ่งร่างกายเราเนี่ยสามารถผลิตเองได้พบในสารเติมเต็มความชุ่มชื้นต่างๆหรือว่าพวกในฟิลเลอร์นะครับมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำดูดน้ำทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นครับส่วนวิตามิน E นะครับเป็นวิตามินประเภทหนึ่งที่สามารถละลายในไขมันได้เป็นวิตามินที่จำเป็นกับร่างกายช่วยป้องกันการอุดตันของลิ่มเลือดแล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวหนังแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสารต้านอนุมูลอิสระด้วยครับผม Hya นะครับถ้าเกิดร่างกายเราขาดเนี่ยก็จะทำให้ผิวแห้งกร้านเกิดริ้วรอยง่ายผิวดูแห้งไม่ชุ่มชื้นเมื่อเราได้สาร Hya เข้าไปเนี่ยผิวก็จะดูอิ่มน้ำอุ้มน้ำดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นส่วนวิตามิน E ถ้าเกิดเราขาดวิตามิน E เนี่ยอาจจะได้รับอนุมูลอิสระซึ่งเป็นเหมือนกับสารพิษทำลายผิวไปเรื่อยๆครับผม